4 5 6 7 8 9
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะวันนี้หนูยิ้มจะให้หนูยิ้มหนูแย้มมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์นะคะนี่ข้างในมีอะไร มีแม็กเนตเป็นแม็กเนตนะคะนี่ที่หนูยิ้มหนูแย้มไหนดูหน่อยสิคะไหนดูหน่อยนี่ก่อนเนาะนี่นะคะแล้วก็ให้หนูยิ้มหนูแย้มได้ตัวเลข
ยิ้มได้ที่อะไร
ค่ะได้ตัวเลขอะไรก็เอาไปแตะ นะคะดูดีๆนะหนูแย้ม
สีเลโล
แตะตัวเลขค่ะ
สีเลโล
ตัวเลขตัวอะไรอย่าดูสีนะคะ
กูไม่สีเลโลไม่สีเลโล
อย่าดูสีดูที่ตัวเลข
กูไม่สีเลโลกูไม่สีเลโลสีเลโล
ใช่ ดูตัวเลขค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ไข่
สีเลโล
จะอยู่
ไม่สีเลโล
ไข่จะอยู่ใน ถังข้าวสายรุ้งที่หนูยิ้มหนูแย้มเขาเล่น กอกใส่เมื่อที่วันที่ผ่านมานะคะนี่แม่ปุ๋ยยังเก็บไว้นะคะอันนี้เล่นเสร็จแล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะเล่นเสร็จก็เก็บไว้ในถุงซิปล็อก
นี่
เล่นเสร็จก็เก็บไว้ในถุงซิปล็อกเลยนะคะ นี่สามารถเอามาเล่นเป็นขายของเล่นกิจกรรมต่างๆได้นะคะนี่ไม่ได้ทิ้งนะคะแม่ปุ๋ยย้ำอีกครั้ง
ก็ไม่มีอะไร
ตัวเลขอะไรคะเลข3เลข3นะตัวเลขตัวนี้อยู่ฝั่งหนูแย้ม อ้าว นี่ไงนี่นะคะ นี่ต้องดูตัวเลขนะคะอย่าดูสีต้องดูตัวเลข ข้าวอันนี้จริงๆมันก็สามารถทานได้นะคะแต่แม่ปุ๋ยไม่แนะนำเนาะแม่ปุ๋ยไม่แนะนำเพราะว่า
เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะถึงแม้เราจะเอาไปหุงแล้วหรือไปนึ่งแล้วสีมันก็จะหลุดออกมาเพราะว่า สีของมันไม่ได้เป็นสีที่มาจากตัวข้าวจริงๆมันเป็นสีที่เราเคลือบไว้เฉยๆค่ะมันเป็นสีที่เราเคลือบไว้เฉยๆไม่แนะนำให้ทานนะคะไม่แนะนำให้หุง เอาเก็บไปเล่นดีกว่าเนาะ หนูยิ้มดูนะมีเลข1กับเลข0อยู่ไหนนะ หนูยิ้มได้เลข10มีเลข1กับเลข0แต่เลยใช่ค่ะ
แม่นี่เลขอะไร มันต้องแตะตรงไหน
นู่น แกะเลยค่ะ หนูยิ้มได้สีอะไรคะไม่มีเอาออกค่ะอันไหนแกะแล้วก็เอาออกเนาะ เอาออกสิลูก อันไหนไม่มีใช่เขย่าเขย่าเปิดดูหนูยิ้มได้ตัวได้เลขอะไรคะไหนแม่ดูหน่อย
นี่
ไหนไม่เห็นเลยค่ะไหนใจเย็นๆนิ่งๆเลข9ไหนดูหน่อยนะเลข9ค่ะอยู่ฝั่งหนูยิ้มนั่นแหละค่ะ
ก็สี่
เลข9ดีๆนะติ๊กตักติ๊กตักเลข9
อันนี้ต้องดูพังใคร ก็ต้อง ผมพันหน่อยแก
อ๋อหนูยิ้มคิดว่าเป็นเลข6ใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะเป็นเลข6หรือเลข9ก็ได้ ว้าย <laughs> อย่าไปดิ้นสิลูก หนูยิ้มหนูยิ้มเมื่อกี้
ยิ้มได้อีกละ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์10
เบอร์10 ที่ไหนเบอร์ 8ค่ะ
อันนี้อะไร เบอร์ 8อันนี้เบอร์ขอ่งใคร
ใช เดี๋ยวแม่ดูก่อนไหนคะหนูแย้ม
อันนี้อยู่อันนี้มันต้องอยู่ของหนูยิ้มไง
ไหนเบอร์5ดูดีๆนะเบอร์5ฝั่งไหน
เบอร์ของแล้ว
ใช่เอามาเลย ถึงแม้หนูยิ้มหนูแย้มเขาจะเล่นกิจกรรมนี้เสร็จนะคะแม่ปุ๋ยก็ยังไม่ทิ้งนะคะแม่ปุ๋ยก็จะเก็บไว้นะคะแต่มีข้อแม้คืออย่าให้โดนน้ำนะคะถ้าโดนน้ำมันจะสีมันจะเลอะออกมาเนาะ
แม่เลขอะไร
ไหนคะ เลข7ค่ะ
เลขเด็กมันตั้งอยู่ไหน
อยู่ฝั่งใครเอ่ย
ของหนูยิ้ม
ใช่ ฝั่งหนูยิ้ม นี่นะคะ
มันต้องอยู่ฝั่งหนูยิ้มอีกละ
ไหนคะเลขอะไร เดี๋ยวแม่ดูก่อน เลข7อีกแล้วหนูยิ้มไหนแม่ดูก่อนหนูยิ้มได้เลขอะไรคะ โอ้โหเลข9 2ตัวเลยดูนะเลข9ค่ะ เลข9เลข9ไหนนะ7 8 9ไหนหนูยิ้มแม่ดูดีๆ เลข10ค่ะลูกเลข10
นี่เกิด ดูนะมา
เลข 10ใช่ค่ะเลข 10
พอเรียบอีกละ
หมดหรือยังคะหนูยิ้ม หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอคะ สำหรับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ